สมสร้างบุญบ้านขาวอุดรธานีอืมเออขอรวมบุญน้ำได้อือพอว่าฉันคือคุกคือหนักคือปากคือหมองแต่ว่าฉันเออข้าอยากมือโขกมืออยากมือโขกมือไม้งวดถึงมาเหนือคือชิบเด็ดทั้งตัวอืมว่าทั้งบอกเด้อเด้อบอกเลยคือคือ อันนี้โนชอบคุณวราวงศ์จะฝากคารวะองค์ปู่สามร้อยบาทปู่จ๋าลูกจะมาวันที่เปิดได้บ่เอากระชับกับของบ่มาได้บ่มาทำพอจังไหน ได้บ่พ่อได้บ่ เครื่องบินมันขึ้นก็ได้เครื่องบินมันบ่ขึ้นก็บ่ได้มานะ เอาอย่างนี้อื่นอย่างคุณวราวงศ์จำป่าถ้าอยากมาวันที่เปิดเนาะ ก็ไปจองตั๋วเครื่องบินอีกเหมือนเดิม บางแห่งจองเก้าสิบงวดนี่นะใครถึงมาวันที่แปดมันบ่ จองเลยอืมเพราะว่าคือ มีงานวันที่เก้าอืมจองวันที่แปดอืม ไปขึ้นเครื่อง บินร่ำไหนหูจักบ่ ร่ำสิบเจ็ดร่ำคือสิบเจ็ดบ่มันเก้าศูนย์เด้อสิบเจ็ดเด้อ อ่ามือโคกมือราบมือโคกมือไม้เปลี่ยนเบอร์ไม่ลืม
ครับปู่
แต่ว่าก็บ่นึกไปตายซะดอกเด็กผู้ตายคือเก่า เอออันนี้ไอ้พารวยขอใส่คุ้มข้างบุญครับองค์ปู่คือพระขาวปอบปู่จ๋าเนาะลูกเนาะอ่าให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงกิจการงานเจริญก้าวหน้าเฮงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญอืม อันนี้เขียวบักเอ๋มือเครื่องแดงมือเครื่องเขียว เออขอใส่คุ้มข้างบุญกับอีพ่อไปตลอดชีวิตอืมอายุดีมือแห้งแล้วลูกเด้อ
ครับ
เขียวบักเอ๋มือนี่บ่มือเงินค่าน้ำมันบ่
ครับ
อืมบ่มือเอาไปเติมแท็กน้ำมันน่ะพ่อถือออกให้หรอก
ครับ
เติมจักสิบเจ็ดบาทแล้วลูกเด้อ
ครับพ่อ
เติมน้ำมันสิบเจ็ดก็พอวันนี้นะอืม
ของลูกค่ะปู่
ครับ
อันนี้ของใคร
ของลูก
อันนี้ของนาคน้อยไม่ต้องเติมน้ำมันอย่างเอาก็ได้ไม่เห็นหรือตัวอย่างเขาพายอย่างไม่ใกล้ไม่ไกลอย่างทุกมื้อแล้วก็ทุกวัน เออร่างกายจะได้แข็งแรงนะอึนางนาคน้อย เอออามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้ดูดีมือแห้งเด้อหนักหน่อยเด้อ เออบ่ได้ย่างดอกบ่ได้คือคือเหมือนนั่งอืม หมดแล้วบ่อืมเอามาทางนี้มาพ่อว่ามาเพื่อเว่อตอนไหนวะอืมอันนี้ของผู้ใดเนี่ย
ยังจะปู่ จะเอก จะเอกจะปูกับปู่
ของบอกเชื่อเออ มันเป็นยังไง อืมบอกแล้วใช่ไหมอืม เก้าเก้าศูนย์บอกแล้วใช่ไหม บอกแล้วไม่เชื่อบอกแล้วไม่จำมันก็ลืมไป บอกเชื่อเอกแกคือเก่า ถามว่ากราบคารวะปู่ตาและปู่คือพระเขาเรียกคือเก้าเก้าเปิด ถามว่าบักเขือเอกวันนี้มันจะรอดไม่รอดรอดรอดคือเก่า มือนี่บักเขือเอกคือรอดกูนะ
ครับปู่
แต่ว่า ยังโงดูได้เด้อเบื่อ มันถึงเมื่อก่อนพออืม มันกึ่งโผล่มาเริ่ม
ครับปู่
วันนี้ให้มันยกแค่ เก้าสิบแก้วโอ้โห มันยกเก้าสิบคือเก้าเออบักเขือเอกไงมันกินได้ก็พอคือเก่าอืม ยกเก้าสิบเก้าสิบแก้วเด้อ ยกเป็นแก้วเด้ออืม ยก เก้าสิบแก้วแก้วสิบเก้า อืม พึ่งนึกพิจารณาดูเนาะ เออว่าจะมือโชคหรือไม่มือ เออมือนี่หลังหวยออกอ่าทุกคนกันน่ะคืนตาบานขึ้นมาเนาะลืมเนาะ
ครับปู่
คือฝนตกถือพักหวานมานั่นน่ะกำลังโปงยอด
ครับ
คุณคนว่าบ่มือหนีจะอือพอว่าค่ะอืม บ่มือแต่ว่ามันก็ยังดีพ่อได้โตลมหายใจมันเรียวแต่บุญไขมันเด้อลูกเด้อ แล้วแต่บุญชิ้นสั่งของตัวเองแต่ละบุคคลมาไม่เหมือนกัน แต่สำหรับแม่ครูเออคือจัดงานวันที่เกิดผู้ใดอยากมาเต้นมาฟ้อนก็มาเด้อคือว่าฟ้อนออมเฮือนขั้นมาที่หลังอายคนเด้อ เขาถือว่าเป็นบ้าอืมขั้นฟ้อนเป็นงูเป็นฝูงน่ะเขาเอ่นว่าเฮ็ดคือคืออย่างนี้
ครับปู่
เออวันที่เกิดเนาะ
ครับ
พ่อให้ฟ้อนอ้อมอื้อหรือถึงแม่ครูว่าแม่นยืม รอบเดียวกับพ่อยืม ฟ้อนอ้อมบ้านแม่ครูรอบเดียวเด้อ
ฟ้อนรอบบ้านแม่ครู
รอบเดียว มึงจักบ่รอบเดียว
รู้จักอยู่ครับ
เออยืมไปร่ำบ่ยืม
<chuckles>
ผู้ได้จ้างยืม
ดี ดี
<laughs> เสียงเหมือน
ฮ้องนำแม่ครูครับ ดีใจนำแม่ครูครับ
บ่มีไผประจ้างผมให้หมดครับ
<chuckles>
ผมนกเดียวครับ เนาะยืมเนาะอืม
ครับปู่
มึงแค่ถือว่าเดืออีกบ่ยืมอืม
ได้ยินข่าวได้ยินว่า
ชนแก้วยืม
ได้ยินข่าวว่า
อีหยังอีก
พูดจาเอาแล้ว
โอ้มาเสียพอดีมันยืมมือครับเขาบอกฝืนนักร้องนักร่ำมันยืม เว่าแค่นี้เสียงเหมือน มันคือแรกก็พอคน
เสียงสู้ปู่ได้บ่ <chuckles>
โอ้ ยืมเข้าว่าจะไปยืมมันบอกหวยเลย
พ่อนิดพ่อ พ่อนิด พ่อนิดพ่อแหบพ่อแหบแม่ปู่ <laughs>
พี่พี่น้องพี่น้องวันนี้
แต่แต่แบบนี้ออกงานคู่มือมันยังบ่แหบพอยืมเด้อ พ่อบอกว่าอย่าห้องแห้งอย่าห้องแห้งบอกแต่มือว่านเห็นบอก
ครับปู่
เรื่องก็ห้องแห้งเห็นบ่บ่าย มันได้ผลทางไหนวะ เออมันดีใจนะ เก้าศูนย์ว่าท่านยืมห้อง
ครับปู่
ห้องพอห้องเกินป่านลูกโตเฮียนกับบ่ป่าน
สอนบารมีปู่ครับ
ถ้าอ่อนรู้ผู้ขี้เกียจจะคือตาย ถ้าอ่อนแล้วยืม ห้องตายเมื่อทุกกระโดดว่าท่านทุกเขาว่าคือเรื่อง
ปานนั้นติปู่
เออ กูคือมวยคือเงินแท้ว่าท่านว่า พวกกูว่าถือเนี่ยนะกูชุนพูดมาเรื่อง
ครับ
ห้องตายแม่มันจะกระดอกกระเดือดกับหนวกหู ก็ไม่โทรศัพท์เลยคือเขาตัวมัน
ติปู่
ว่ามันอยู่ใกล้บ้านคนหรอกดิ แต่เขาอยู่บ้านอันจอบอใช่บุเขาเคียงเคียงเคียงไงเรื่อง
ครับ
กูเคียงบักยิ้มไรว่าแต่กูน่ายบักยิ้มโพ่ไรว่าท่านว่า ห้องกับห้องโคตรห้องเกิน คือกระปันกับห้องถือหลายว่าแค่เรื่อง
อุ้มฮอดแตงโมลอยอะปู่
บ่ถือหลายจังไงเรื่อง
ครับ
แต่เขาถือหาร้อยเขาก็ยังห้องเนาะเรื่อง
ครับ
อันนี้คือแต่ว่าชิปร้านบ่ห้องให้มันดูไปก็เรื่อง
ครับ
บ่ห้องก็คือกองก้นเอาสิมือจังไง ว่าจะก็คือเหียนเด้อ เหียน
จ้าปู่
จะใช้อาวุธลับเด้อลูกเด้อ เขาก็ให้ห้องประกองก้นคือ ตายเรียบคือว่าเรียบอ้าปากว่าเรียบ เรียบคือกล่องเลยเลยแค่นี้นั่งเหียนผู้ร่วมน้ำเขามือว่านเรียบเอ้ยพอคือบอกให้ฟังเรื่องเพราะว่าอยากขายคือหนาไม่คือคือได้นั่งเหียน
ครับ อยู่ผู้เดียวติปู่
มันเห็นกูผู้เดียว ขั้นมันหลายคนจะเรื่อง เรื่องก็บอกเสียเอกก็เสียบอกเอกถือกล่องแรงปั่นเตะตอดคุณเรื่อง
ขาเหียนขาเหียนเฮ็ดจั่งใดปู่อยู่ผู้เดียว
โอ้ยเหียนเออเหียนเออเปิดค่ารุ่นกับของเนาะ เปิดแอร์เรียกว่าเรียกข้างเอาทุกคนเดียว ก็เฮ็ดคือรายรู้เนาะ
สำบายใจนะปู่
ไม่เฮ็ดก็คือเรื่องมันอดเอา มันก็คือ ก็ก็เขา ก็เขา โอ้ยเหียนก็เหียนไม่ทอดอย่างนี้ ก็เขา ก็เขา เป็นก็คือเรื่องเหียนก่อน ใครมาดูน้องมูว่าได้เรื่องมันบอกคนคือเราพวกนี้แรงค่ะก็เปลี่ยนอะไรเลย มันเปิดแค่ยังไง ว่าอยากขายหนาคือเราเริ่ม
ครับปู่
ใครว่าขายเริ่ม เอาหมดบ้านหมดเงินที่พอจักว่าเพื่อนหยังมาค่ะ
ป่านนี้ไม่ลงแล้วปู
ตายก็ยังเหี่ยนมันแม่ไหนมันก็อยากหัว อย่ามานะปล่อย พ่อไปก่อนหมู่ได้
ไปเลยมา
ไปแบบว่าธรรมดาเด้อพ่อกระไดเด้อ พ่อบ่มาทนได้ มันจะหักมันได้พ่อกระทนบ่ไหวเด้อ เออกินไม่พิศวง กินไม่ปรารถนาอืมว่าได้ก็มึงจะเถือแต่คนได้ เถือให้เนี่ยก็ชมได้ มึงจะปล่อยกูแล้วกูก็ชมบ่ได้คือกันเด้อว่ากันถือกัน อืมมึงจะเฮ็ดให้กูปิดว่าจ่าโดนนะ แต่ว่ากูสิได้ปิดจมูกนี่ว่าฉันช่างถือไว้เออเขาปิดว่าจ่าเจ้ากูขอปิดจมูก ตายเกลี้ยงเรื่อง บ่เหลือบ่หลอ
ยิ้มยิ้มกับยิ้มกับภาพบาดดอก
บ่เหลือบ่
ว่าเหียนอยู่ผู้เดียวเฮ็ดจังไดนะ
คือให้สภาพเนาะเนาะ เรียกตำหนาตำหลัง มามวนไปหนาเนาะโชผ้าเด้อโลกกันเออโลกมันคือโชผ้าอยู่เนาะ เอออันนี้นางอ่อนอนงหรือ
เจ้าค่ะปู่
เอออีนางอ่อนอนงหรือว่าอีนางชมมังอ่อน เออขอแขกชมข้างบุญขอกราบคารวะอีพ่อว่ากันอ่ามือโขกมือดาบมือโขกมือหมานว่าตายดอกอีนางชมมังอ่อนโตลมหายใจให้แล้ว มือแรงสิเอื้อนแขกให้จักสิบเกตคนเด้อ อ้าวรอดรอดรอดสิบเกตคนรอดทุกดอกมือก็ได้เนาะ
ครับปู่
เปิดกันสั่นละเอิ่มบ่ง่วงหัวมวน
ครับ ครับปู่
ถูกร้านจะไม่ได้ซีเรียสและก็จะไม่น่าแห้งเหี่ยวเข้าใจหรือยัง
ครับปู่
เออมือนี่กาวพ่อบอบอ เออมือหน้าเอามาอืม ได้เขาหัวร้าย หัวร้ายมันจะหัวใจว่ายหรือเอิ่ม
ครับ
ตายง่วนการหัวเราะกับมือเนาะ
ครับปู่
โอ้มามวนไปหนาเว้ยเอิ่ม
ครับ
อืม มาคู่จะห่องนั่นก็รออีพอเสียงนี่คือบ่มือว่ากัน
<chuckles>
โอ้ยเนี่ยคนดังเนาะเอิ่มเนาะบอกยังไงกับบ่ครับอืม
ครับปู่
ข้าตัวบ่รำแข่งมาคู่อืม เออบอกแค่เออได้ยินข่าวหยังไป
ครับปู่
ว่าคือเกิดเรื่องคือแหกต้นเงินได้ยินข่าวหยัง
ครับปู่
สิมึงเงินใช้ต้นบ่ล่ะ
<laughs> มีครับปู่
ขออีกคือเก่าท่านบอกแม่นบ่อีนั่งกองก้อย
จ้าปู่
กองก้อย จะตกลงกับพ่อมากองก้อยวันนี้น่ะอืม
จ้าตกลงจ้ะ
ใช้ตกลงกับพ่อพ่อจัดให้เลยนะคนละครึ่งเนาะ
จ้าปู่
โอเคเนาะ
โอเคจ้าปู่
เออโอเคเออมันคิดถึงอ่ะอืมมาเอามาเอาเอากับอีนาง อีนางเกวันก็ได้เนาะ
จ้าปู่
เอาเอาช่วงไหนเนาะอืม
เอาช่วงบ่ายสามจ้าปู่
เออบ่ายสามพอดีหรือ
จ้า
พอกระเชิญได้ไหม
จ้าพอกระเทิน
เออบ่ายสามเริ่มบ่ายสามเริ่ม
ครับปู่
เอาช่วงเอาช่วงตาตาปู่
อืมเออ เอา เอาเอามือตาบ่
จ้าปู่
ครับ เอามีหูมีตานะปู่
เอามือหูแล้วก็มือตาเอาชี้ตาน้ำบ่อืม
กีตาร์บ่เอาครับ
เออช่วงบ่ายสามครึ่งอืมเอาอย่างนี้อีนางกกอยว่าจะแบ่งครึ่งกับพ่อเนาะจัดให้เลยเนาะ
จ้ะ จ้าปู่
อู้สองตัวมันเลยหน่อยเอาสามตัวเรื่อยๆอืมเอาสามตัวแล้วเนาะอืม
จ้าสามตัวจ้าปู่
กึ่งกล่องแก้ว กึ่งกล่องแก้วเวลวงเวลไว้อืม
กิ่ง กิ่งกองแก้ว เอ้า ก็เก้าเก้าเก้าตั่วปู่
กึ่งกล่องไปกึ่งไก่บ่มา
ก็เก้าเก้าตั่ว
กึ่งกล่องแก้วกึ่งเดี๋ยวบ่มา
กิ่งกองแก้ว
ฮัลโหลฮัลโหล ขณะนี้ลูกร้านอืม อยากได้กินกล่องแก้วโอ้ยพอว่าไปคือคือเนาะ จัดไปจัดเร็วแล้วก็จัดด่วน
ปู่จ้า ค่ายจ้ะ
น่ายืม
หือ
คิว
ครับปู่
ของแท้เลย เต็มเอื้อ เต็มเอื้อแล้วเป็นแต่ขี้เกียจจังเลย วันนี้อีนางกกอยไปอุลตราซาวด์หรือยัง
ไปช่วง
ไปแล้ว
จ้าปู่
ไปช่องกล้องแล้วไปเยี่ยมคุณหมอแล้ว คุณหมอบอกว่าขณะนี้ ความดันของอีนางกกอยตูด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  ต่ำมาก ต่ำหลาย
ครับปู่
อยู่ที่บริเวณ บริเวณไหนเนาะวะ เริ่มหาบริเวณบ่พอเริ่ม
ครับ
บริเวณบ้านเป็นคู่อืม ตรวจได้แล้วว่ามันอยู่ที่ไหนอืม ได้ กิ้งกล่องแก้ว
ได้กิ่งกองแก้ว
กิ้งของแก้วเวลไว้อืม
อิงก่อน
กิ้งกล่องแก้วเวลไว้อืม ได้อยู่ที่ คือนั่นดีชัดปึ้ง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 เจ็ดเก้าศูนย์ เออดีแล้วโอเคเจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์
เห็นไหม แม่นก็ตาเห็นนะกึ้งกึ้งกองแก้วกึ้งกึ้งกองแก้วเจ็ดเก้าศูนย์อืม
กิ่งกอง
กึ้งกองแก้วแก้วเก้าอืม
ครับ
ถูกต้องเนาะ
ครับ
เอออีนางก็ก่อยช้ำว่าวันนี้จะมีโชคนะ
จ้าปู
ขั้นทำพ่อขอแบ่งครึ่งดอก เนาะ
จ้า
แบ่งครึ่งกันเนาะ
จ้าปู่
ร่วมสร้างมหาเจดีย์รุ่นสิบเก้ายอดสิบเก้ายอดนะรู้ไหม
ครับปู่
เออช่างช่างเจดีย์สิบเก้ายอด คือนั่งกิ้งกล่องแก้วเกดเก้าทุก กิ้งกล่องแก้วเกดเก้าทุกบอกเชื่อ บอกเชื่อมันคือคือจังรังบ้านบอกเนาะบอกเชื่อ บักคือขณะนี้จัดเร็วจัดด่วนถ้าไม่จัดไม่ได้อืม จะไม่มีกำลังใจยกแก้วบักคือจัดเร็วจัดด่วนอยู่ที่สิบเก้า สิบเก้า เบ้อ
ครับปู่
ได้สิบเก้าเนาะ เออสำหรับอีนางกองกอดกองกอด ช่วงบ่ายเนาะลูกเนาะ
จ้าปู่
อ่าให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุครับปู่
อ๋อ
เก๊กเก่าชุน
เจ็ดเก้าศูนย์
เก๊กเก่าชุน
กิ่งกองแก้วติปู่
กิ้งกล่องแก้วเก๊กเก่าชุนกิ้งกล่องแก้วเก๊กเก่าชุน
สาธุสาธุปู่
พอคือแปลออกไปอยู่
ครับ
เยี่ยมแปลว่าเปลี่ยนเรื่องเนาะ
ครับ ครับ
อืมเยี่ยมว่าหูจักเลยอืมมันคือ
ครับ หัวใจได้กิ่งกองแก้วแล้วปู่
เออแค่ภาษาอีกอย่างเนาะลูกเนาะ
<laughs> ครับ
เออมันออกมาเองเนาะอืม
ครับปู่
อ่าหมดแล้วเนาะ
จ้าปู่
หมดยังอืมบูชาน้ำบักพร้าวใช่ เงื่อนบูชาบ่อืม บูชาน้ำมะพร้าวสักสิบเก้าบาทเด้อมามามาสิบเก้าบาทเด้ออืม อ้าวให้ลูกรักมือโชคมือราบมือโชคมือไม้ เฮงเฮงแล้วก็รวยขอให้ถูกหวยวันที่สิบหกทุกทุกคนนะลูกนะเจริญเจริ
สาธุสาธุครับปู่
ญ
ครับสวัสดีครับอ่ะแอดยิ้มกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกทุกท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับมื้อนี้เป็นมื้อหลังหวยออกวันที่สองนะครับเนาะครับอ่าสวัสดีครับคุณยานิพาครับอ่าสวกหมานบ่น้อยกมือสูง เนี่ยจะแอดโอครับผมครับ ครับใจเย็นนะครับเด้อครับผม ครับ ครับครับผมมาครับให้สุขๆมันมาน้ำกันครับสำหรับวันที่สองครับ เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับปู่บอกปู่บ่ได้เคยได้บอกที่ว่าซั่นว่าแต่ว่าปู่บอกขายเฮียนนะครับเนาะอ่าสิบหกตัวเก่านั่นล่ะครับสิบหกนะครับเนาะมันยังสิออกอีกอยู่ที่สิบหกซั่นบ่ไปไสมาไสดอกเลขว่าซั่นว่าอ่า เอฟ ซี ก็ได้ยินแล้วก็จดไว้จดไว้กันเห็นสลากกินแบ่งรัฐบาลมาเฮาก็หยิบไว้นะครับเนาะหนึ่งหกคำว่าสิบหกอาจจะเป็นหนึ่งศูนย์หกหรือว่าศูนย์หกก็ได้ครับเฮาก็พิจารณาเอาครับปู่ตาบอกต่องวดนะครับเนาะก็คือสิบหก สิบเจ็ดอ่านะครับแล้วก็วันที่เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ด ครับปู่ตาบอกให้ลูกหลานอ่ามาตุ่มมาโฮมกันเป็นหมู่เป็นพวกกันให้ฟ้อนอ้อมบ้านแม่คู่ครับอ้อมบ้านแม่คู่กับบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์หมู่สิบนะครับเด้อครับก็อย่าลืมและการแนวทางมือนี้นะครับแนวทางมือนี้ครับค่ากับข้าวกับน้ำ เอฟ ซี ท่านใดครับจะจองค่ากับข้าวกับน้ำครับสำหรับค่ากับข้าวกับน้ำครับปู่ให้เสี่ยเอกเก้าศูนย์ครับแล้วก็สิบเจ็ดนะครับเนาะอ่าสิบเก้าอ่าแล้วแต่ว่าปู่ให้เกวันครับปู่บอกว่า ครับปู่ให้เกวันนะครับเนาะอ่าเกวันเอาว่ามื้อนี้แบ่งครึ่งกับพอประสันว่าเกวันก็รับปากครับปู่ได้บอกเกวันเก้าเจ็ดศูนย์ครับเก้าเจ็ดศูนย์นะครับเนาะอ่าเก้าเจ็ดศูนย์แต่ว่ายิ้มว่ามันกิ่งกองแก้วนี่มันเก้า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 นะครับเก้าสามตัวเด้อพี่น้องเด้อครับช่วงบ่ายสามเนาะครับเนาะครับผมเฮากับพิจารณาเอาครับช่วงบ่ายสามโมงแลงครับมักกะตามคันบ่มักกะผ่านครับทางช่องก็เป็นแค่แนวทางคันมักด่วนก็คือสิบเก้า สิบเจ็ด เก้าศูนย์ครับผมอ่าคันช่วงบ่ายสามช่วงบ่ายปู่บอกเกวันแต่ว่างก็สิออกเวลาใดแอดยิมก็ยังบ่ฮู้กันครับกิ่งกองแก้วซั่นกิ่งกับแอดยิมวันเก้าแก้วก็มันเก้าเออกองก็มันเก้านะครับเนาะอาจจะเป็นเก้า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 ก็ได้ครับพี่น้องแต่ว่าปู่ตีให้ก็คือเจ็ดเก้าศูนย์ครับอ่าคัน เอฟ ซี มักก็ตามคันบ่มักก็ผ่านเพราะว่าทางช่องก็เป็นแค่แนวทางแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้ครับผมอ่าแคปหน้าจอไว้เลยครับเด้อครับ ครับ ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับที่แอดยิมลงคลิปได้ไปครับก็สุขกะ <coughs> กดไลค์กดแชร์ตลอดเนาะครับเนาะให้สุขๆมันๆนำกันเบิดทุกคู่ทุกคนเมื่อวานในห้องไลฟ์ครับเสียงแตกเสียงแหมครับเสียงบ่ชัดเจนประการใดก็กราบขอโทษขออภัยครับหวยอะไรครับ โอ้ช่วยโอ้ครับผม อ่าก็แล้วแต่เฮาพิจารณาเอาเลยครับเด้อครับเพราะว่าคันแอดยิมบอกไลน์กับผิดทั้งช่องกดทั้งช่อง YouTube ครับผมอ่าก็พิจารณาเอาครับอ่าทั้งช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับอ่าทั้งช่องเป็นแค่แนวทางใส่วิจารณญาณในการรับชมอ่าทั้งช่องครับเบิ่งเป็นการบันเทิงครับผมอ่าเบิ่งเป็นการบันเทิงครับบ่ได้ชักชวนเล่นการพนันแต่ประการใดครับเป็นแค่แนวทางครับก็ให้สุขๆมันๆนำกันเบิดทุกคู่ทุกคนนะครับเด้อครับอ่าเฮากับพิจารณาเอาเด้อครับเด้อคุณนครครับก็สิให้บอกเป๊ะๆๆๆหลายมันก็คือว่านั่นล่ะครับอ่าเพราะว่ากดทางช่อง YouTube มันก็หลายครับอ่าครับผมเฮาก็พิจารณาเอาครับผมช่วงบ่ายสามแอดยิมก็บอกได้ส่ำนี้ละครับอ่าจะเป็นของไปจองของไปจองร้านใดครับก็แล้วแต่มักซื้อร้านใดเนาะครับก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาของเฮาครับแต่ว่าตัวเลขแอดยิมตีออกมาก็ว่าเก้าสามตัวนี่ล่ะครับกับเจ็ดเก้าศูนย์ที่ปู่ตาให้เกวันเนาะครับอ่าสำหรับคลิปนี้แอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ให้ เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านสุขๆมันๆลำๆรวยๆครับต้องหมดก็คือสิบหกนะครับเนาะคำว่าสิบหก สิบเจ็ดครับผมอ่ากับอ่าสิบคอรอนี่แหละครับกับห้าเจ็ดศูนย์เท่ากับพิจารณาเอาครับผมครับสุขๆมันๆลำๆสำหรับคลิปนี้แอดยิมกราบขอสวัสดีครับ